โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาแจกโค้ด Free Fire เหมือนเดิมมันนะครับผมคลิปนี้ก็กดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับอย่างแรกทุกคนกดไลค์ให้ผมก่อนนะมาทุกคนนะกดไลค์ผมก่อนเดี๋ยววันนี้จะแจกโค้ดกันทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนแจกโค้ด Free Fire คลิปนี้อาจจะมีแจกเพชรด้วยแจกสกินปืนแจกตัวละครแจกสัตว์เลี้ยงทุกคนกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนจะเข้าไปตรงที่ร้านค้าก่อนนะผมอาจจะแจกเพชรให้คนได้นะนี่นะครับทุกคนสัตว์เลี้ยงนี้ผมอาจจะแจกทุกคนนะทุกคนก็เมน ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปด้านล่างตัวสัตว์เลี้ยงจำนวนหนึ่งคนหนึ่งคนนะทุกคนสัตว์เลี้ยงตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างให้ผมนะเดี๋ยวผมจะแจกให้ทุกคนเองเลยผมก็กดไปเป็นแบบผู้โชคดีอ่ะคนนะโอเคนะดูที่ตัวละครนะผมอาจจะแจกตัวละครนะใครอยากได้ก็กดไลค์ subscribe ให้ผมง่ายๆตัวนี้ทุกคนผมอาจจะแจกให้ทุกคนนะฮายาโตะนะผมอาจจะแจกให้ทุกคนไม่ใช่แบบว่าดูของผมแล้วอ่ะหายไปตลอดเลยอ่ะไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ต้องดูให้ผมตลอดนี่คนปืนนี้ผมอาจจะแจกให้ทุกคนก็ได้ปืนตัวนี้นะปืนสีเหลืองนี่ทุกคนผมจะแจกให้ทุกคนไปเลยหนึ่งคนปืนไหนปืนตัวนี้นะคนนะผมก็อาจจะแจกให้ทุกคนอีกนะใครอยากได้ก็เม้น ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปด้านล่างให้ผมด้วยนะทุกคนใครอยากได้หนึ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนี่ครับทุกคนผมอาจจะแจกเพชรนะใครได้ก็เม้นใต้คลิปด้านล่างอาจจะแจกเป็นสามสิบห้าหรือเก้าสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะทุกคนใครอยากได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างแค่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างทุกคนทุกคนก็จะได้เพชร Free Fire ไปฟรีๆครับทุกคนโอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวจะไปแจกโค้ดกันเลยนะทุกคนอย่างแรกก็ใส่ไปนะครับทุกคนถ้าไม่ใครไม่ทันก็กด stop นะครับทุกคนก็กดนะครับตกลงโอเคนะทุกคนนะใครได้ก็ลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย